เทพเจ้าแห่งใต้บาดาลผู้ยิ่งใหญ่ องค์พญานาคราช
องค์นาคราช รู้เช็ด เห็นได้ชัด เป็นวิบัติ ของมนุษย์ ที่ตาม ตอน จงเก็บกด อดกลั้น อย่าสั่นคลอนเอ่ย ทนไปก่อน แล้วจะดี ไม่มี ภัย บัดนั้นองค์ นาคา เนรมิต อิทธิฤทธิ์ ให้ร่างเก่า นั้น เลือนหาย ต้องตามหา เนื้อคู่ มาข้างกาย เคลื่อน คลายปรากฏตน ดังมน ตรา
หลังจากองค์พญานาคราชผู้ยิ่งใหญ่ ได้ชุบชีวิตองค์หญิงแสงโสมขึ้นมาบนเมืองมนุษย์ ได้มอบร่างใหม่ ให้กับนางเพื่อออกตามหาเนื้อคู่ที่แท้จริง ท่านผู้ชมครับ ฉากนี้ เราจะขอพาท่านผู้ชมมาพบกับตัวตึงของเรื่องสาปซ่อนรัก ฉากนี้ขอเสียงปรบมือต้อนรับ กับนางสาวดำดง น้องเต๋าอโนไทยอเนกลาภรับบทเป็นดำดงครับ
ไม่เล่น ดำดงออกแล้วพี่จ๋าเห็นหน้าฉันคงสมใจฉันจะเล่ากล่าวตอนย้อนไปพญานาคได้จับฉันชุบชีวิตจากบาดาลขึ้นมาเบื้องบนมาตามหาผู้ตนขอสักคนคงมี
นี่
ถ้าชายใดโดนตัวแล้วไม่คันก็แปลว่าชายคนนั้นคือผู้ชันทันที โอ้โห โอ้โหโอ้โห โอ้ ละนาย
โอ้โหเซิงหน่อยแม่นมจ๋า
สนุกอยู่คนเดียวอ่ะ หนูมีชื่อว่าดำดงค่ะ ท่านพญานาคราชชูชีวิตของดำดงให้ขึ้นมาอยู่บนเมืองมนุษย์ให้มาตามหาเนื้อคู่ถ้าเกิดว่าชายคนใดโดนตัวดำดงแล้วไม่คันก็แปลว่าผู้ชายคนนั้นคือเนื้อคู่ของดำดงหนูไปก่อนนะฝนตก
เอาละครับตอนนี้นางสาวดำดง ออกตามหาเป็นเนื้อคู่ของเธอ เอาส่งใจหน่อยเร็วไปแล้วจ้าเฮ้ยดู เฮ้ยเอาแล้วครับ เอ๊ะ โอ้โห เออ
เฮ้ย เฮ้ย มึงกลัวอะไรเนี่ย เขาจะมาทำอะไรมึงล่ะ มึงเป็นใครเนี่ย เขาชอบไง เขาจะเลยอยากจับมือ เขาจะจับมือเลยเขาไม่ได้จับอย่างอื่น
น่ากลัวว่ะแต่คนเนี้ย โอ้ย
เอาไปไปแฟนคลับไปให้เขาจับหน่อยทีหนึ่ง
ไม่ นี่คือจอมยุทธดี ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
นี่ครับขอบคุณมากนะ วันนี้กูเจอแต่อะไรวะ
ไม่รู้
กูเป็นอะไรเนี่ย
เฮ้ยอีเนี่ยมันไล่ปั้มกูมาค่ะ
เดี๋ยวผู้หญิงคนนี้กูขอพิจารณาเอง
มึงจัดการให้กูนะ
ไม่ต้องห่วงเลยเพื่อนเปียก
ไป
แม่นางเจ้าเอ๋ย เห็นข้างหลังยังสวยสดงดงามขนาดนี้ ไม่แซบแว่
แจ้งว่า
แม่นางมีคู่หรือยัง
อย่าโผล่หัวออกมาค่ะ
เฮ้ย หาย
อันตราย
ใครจะโผล่จากเครื่องบินไม่ใช่รถเมล์ ขอร้องเพลงเกี้ยวสักหนึ่งผลงานเพลงจะได้หรือไม่
เออได้
โอ้โอที่รักเอ่ย อยากบอกตามเชยว่าพี่ไม่เคย รักใคร เจ้าเป็นอะไรตาย
กางเกงในชื้นตา
โอ้ย หายกันจะตายกันทั้งลานวัดเลยเนี่ย มึงบ้าปะใครจะมาเกงในชื้นใจ
บอกมาเดี๋ยวนี้นะใครเปียกกางเกงในมั่ง
ต้องถามงี้ดีกว่าใครใส่กางเกงในกระดาษมามั่ง
นี่ไม่มี
ว่าป่านนี้ละลายหมดแล้ว
เขาไม่คิดว่าวันนี้จะฝนตกหรอก
เฮ้ยตกเขาก็อยู่
เออคณะกรรมการปิดไฟได้ไหมคะมึนหัวมาก อีอันเนี้ยยิ่งอันเนี้ยยิ่งแล้วใหญ่เลยมันหมุนอย่างเดียวไม่พอมันสวนกันด้วย
ความสวยงาม รับกูด้วย
อ้าว เอ้ย
วิ่งกันน่ารำคาญ
อ๋อสวัสดีครับกัปตันสวัสดีครับ
วันนี้ตามมึงดีขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่เขาโบกมือทักทาย
หันหน้ามาคุยกันแล้ว
ไม่เอ้ย ปล่อยกู หลังมันเลอะโถ่เอ้ย เล่นอะไรไม่รู้เรื่อง
คันอะ
เป็นไงนะ
คัน
คัน
และกินตุตุด้วย เออว่าไง อย่าเรียกกูเป็นเพื่อนเลย เออว่าไงเพื่อน ขอบคุณครับลูกขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ระวังระวังไม่สบายนะลูกนะ
อ่าขอถ่ายรูปหน่อยขอถ่ายรูปหน่อยกับพี่เบลหน่อยเออน้องจะถ่ายน้องจะกลับบ้านแล้ว
ระวังระวัง มึงดูหน้าเขาดิเขาตั้งใจมาหากูจริงป่ะเนี่ย
ตั้งใจเขาทำหน้าให้เหมือนมึงอยู่
อันหนูมาถ่ายรูปลูกถ่ายรูปกับพี่
ตามมึงนี่เลขหกหรือว่าเลขเก้าวะเนี่ย
โหเรียกขอบคุณครับ หน้าเขาไม่ค่อยยินดีกับกูเลยว่ะ
แต่เขาชอบเขาชอบ
อ๋อเขาชอบกูจริงนะ
เออ
อุ้ยทำไมมันคันอย่างเงี้ยเธอ
คันเหรอ
คันมากเลย
มันไม่ใช่เนื้อคู่หนูไอ้นี่ต้องปล่อยให้คันให้ตาย
ขอบคุณครับ ขอบคุณสายใหม่ครับขอบคุณขนมด้วยขอบคุณครับขอบคุณครับ พี่เต๋าพี่เต๋าด้วยพี่เต๋าขอบคุณครับ อุ้ย มึงก็มาเงียบเกิน
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณรางวัลน้ำใจนะครับขอบคุณน้ำใจของท่านผู้ชมทุกท่านที่อยู่ให้กำลังใจเราฝนตกก็ไม่หนีกันนะครับรวยๆอย่างนี้ตลอดไป
ครับ
ขอบคุณมากครับ กูต้องเจอแต่คนนี้
ครับ ครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ครับผม เจอกัน ได้ได้ได้ดูกันนานนี่ นะ นะเอ๊ะ ไงนะ
ครับขอบคุณครับ
นี่พ่อไปครับคนนี้
โอ้ขอบคุณครับ
โอ้โหไม่น่าเลย โอเคเดี๋ยวตอนเลิกเจอกัน น้องหันหน้ามาเดี๋ยวพี่จูบเลย
หันมาตั้งนานแล้วเนี่ยไม่
บ้าไง
อ๋อ
ครับ
วจีกรรมสาม
โอ้โหเสนาเล็กว่ะ
มโนกรรมสี่
นกกำปี
กรรมใดที่ข้าพเจ้าก่อ ขออโหสิกรรม ตามอาตมามา
โอ้ย จะพากูทุดงอีกแล้ว
ไปวิ่งหนีวิ่งเล่นอะไรกันเนี่ยฮะ
โอ้ย ขอได้ช้าพระบาทกระหม่อมใช้ไปตามหาพันทองวิ่งเข้าไปในดงหมามุ้ยไปเจอผู้หญิงสวยคนหนึ่งจะจับกระหม่อมฉันทำผัวแล้วหนีมาเนี่ย
กล่าวหาหมิ่นประมาทผู้หญิง
กล่าวหาอะไรอ่ะ
ไปพิสูจน์ความจริงสิ
พระเจ้าค่ะเดี๋ยวหม่อมฉันจัดการเองมือกอง
มึงชื่ออะไรนะ
มรสุม
ขอบคุณแม่ดา
มรสุมมฤตยู ไปแนะนำตัวให้เขา
เออ
รู้จัก
คุณครับ จะรังเกียจไหมครับ
ละเกียดมาก
เฮ้ย
เฮ้ย
ก็เขาบอกแล้ว
มึงต้องตื้อสิเพื่อนไปแนะนำชื่อเออชื่ออะไรแนะนำให้เขารู้จัก
คือตรงนั้นใช่ไหม คุณครับ
ขอบคุณแม่วนิดา
ผมชื่อมรสุมมนุษย์นุตยูครับ ผมเห็น
มัน
ผมเห็นคุณครั้งแรกแค่หลังนะผมชอบคุณผมขอสัมผัสมือคุณหน่อยได้ไหมครับ
ขอบคุณครับ
สัมผัสมือเหรอคะ
ครับ
เอาสิคะ
อุ้ย อุ้ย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 คุณครับ เออ
เป็นไรอ่ะ
คุณครับคือผมคันครับ
คะ ผมคัน
ครับ
ผมคันก็ดึงออก จะได้ไม่คัน
เออ ไม่ใช่ผมอย่างนั้นคือผมคือกูอะคันผมเอออะไรวะ คือผมคันพอถูกตัวคุณแล้วผมคันนะครับ
อ๋อ ถูกตัวแล้วคัน
ครับ
โอ้แสดงว่าไม่ใช่เนื้อคู่สิคะ
ถ้าเป็นไปได้หันหน้ามาให้ผมจุมพิษสักนิดได้ไหมครับ
จุมพิษ
ครับ
ได้รับหนึ่งสองสาม
เฮ้ย
มึงเล่นผิดเปล่า
ใครเอ้ยมึงเล่นผิด
ใครเล่นผิด
เขาว่าต้องวิ่งหนีเธอต้องยืนอยู่ตรงนั้น
เอาก็หนูกลัวพี่อะค่ะ
อ้าว หน้ากูน่ากลัวมากเหรอ
ขอบคุณนะครับ
เออ
ไม่ส่องกระจกดูเลยเหรอ
พี่ชอนพี่ชอน
ฮะ
ชอนรับรางวัลด้วย
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
พี่ชอนพี่ชอน
น่ารักจังเลยอ่ะคนดูที่เนี่ยเหมือนทะเลทับบี้เลย
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะครับสำหรับทางด้านรางวัล ขอบคุณนะครับ
ครับ
หลากสีด้วย
ขอบคุณนะครับเอวเอว
ฮะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ปลาหมึกเนี่ยพี่ชอบกินมากเลย ขอบคุณนะคะ
ดีเนอะ
ขอบคุณ
ทำไมฝ่าบาท
ขอบคุณคุณพี่ที่มาจาก
ไอ้นั่นได้ของ